สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Office ของคนว่างงานกับเกม Identity V อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับ ZyreN ผู้ที่หายไปเหมือนตายไปแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังมีชีวิตอยู่เนาะแค่ แค่เราไม่ได้อัพคลิปเฉยๆ เมื่อกี้เป่าขนแมวค่ะ โอเค เราจะมาอัปเดตกันนะคะว่าในเกมเนี่ย ระหว่างที่เราหายไปเนี่ย เราได้ skin อะไรใหม่ ได้เครื่องประดับใหม่อะไรเงี้ย คือเรามีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะ เราก็เล่นแหละ แต่เราแค่ไม่ได้อัพอัพคลิปเฉยๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้อัดคลิปด้วย เพราะว่าคือเราอ่าไม่ได้เล่นคนเดียวค่ะ ส่วนมากช่วงนี้เรามีน้องคนที่สนิทด้วยน้องเอลซ่าค่ะ เขาจะมาเล่นกับเรา แล้วก็ อ่าน้องอีกคนนึงที่อ่าไม่ได้เป็นเพื่อนกันในชีวิตจริงหรอก แต่ว่าก็เจอกันใน ในเกมนี่แหละนะ เราก็ไปเล่นกับน้องๆ เราก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นคนเดียว อีกอย่างก็คือ เรารีบเล่นรีบไปด้วยแหละ เพราะว่าช่วงนี้เรามีสอบค่ะ <laughs> ช่วงนี้เรามีสอบเนาะ จริงๆ ตอนนี้ก็ยังสอบไม่เสร็จนะ วันนี้เพิ่งไปสอบมาหนึ่งวิชา วันพรุ่งนี้เหลืออีกสองวิชาที่ต้องเผชิญชีวิตต่อไปนะ เผชิญชะตากรรม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะคะว่า เรามีอะไรใหม่บ้างนะ อ่า อันดับแรกก็คือ ห้องของเรานะคะ ตอนนี้เราได้มีการจัดตกแต่งห้องใหม่เนาะ อันนี้คือเป็นห้องสำนักงาน เอ่อ คลุกฝุ่นนะ ที่เราใช้จิ๊กซอว์แลกมานะ ทุกคนก็คงรู้แล้วแหละว่าเรามีห้องนี้เนาะ แต่ว่าเราได้ทำการ ตกแต่งใหม่นะคะ ตอนแรกเนี่ย ด้านบนของห้องเนี่ย เราจะเอาของมาวางไว้เยอะเลย พวกชิงชงชิงช้าอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้คือข้างบนเราจะเหลือพรมไว้แค่ผืนเดียวนะคะ เพราะว่าพรมนี่มันสีน้ำเงินนะ เข้ากับ ผ้า ผ้าม่านของหน้าต่างด้านบนนะ ส่วนด้านล่างเนี่ยเราจะเอาเป็นธีมสีเขียวนะคะ โดยอันดับแรกเนี่ยคือเข้ามาข้างในก่อนเนี่ย ตรงบริเวณพื้นที่มีการปูพรมสี สีเขียวใช่ไหม สีอะไรอ่ะ ฉันก็ไม่สามารถระบุได้สีน้ำตาลนะ สีน้ำตาลลายตาราง น้ำตาลตัดขาวหรือเปล่า ทำไมมันดูหม่นๆอ่ะประมาณนี้นะคะ เราก็เอาพวก เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ มาวางกองไว้ตรงนี้ก็จะมีออเคสตรานะคะ เปียโน เราซื้อเก้าอี้มาตั้งด้วยนะ คือมันไปนั่งเล่นนั่งเล่นจริงๆไม่ได้หรอก แต่ว่าเราก็เอามาตั้งไว้นะ แล้วก็ตู้หนังสือเนาะ แล้วก็เก้าอี้นวมที่เอาไว้เข้าเส้นทางตรรกะ เรามีโต๊ะน้ำชาเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีโซฟานะคะ ย้ายลงมาตรงนี้เนาะ แล้วก็ของตกแต่งนะ ไอเขาเรียกอะไร เสาจิ้งหรีดอะไรสักอย่างนะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น มุมอ่ามุมชิงช้านะคะทุกคนอ่ะนั่งให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ ก็จะเป็นโทนสีเขียวนะคะ ตั้งชิงช้า สองข้างซ้ายขวานี่ขนาบไปด้วย ต้นไม้ต้นเล็กๆ กระถางน้อยๆ ใส่ใส่ใจกันนะ น่ารักไม่เบา แล้วก็มีของตกแต่งเป็นด้านหลัง ตรงผนังเนี่ยก็จะมีของตกแต่งเป็นอ่า เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ <laughs> เป็น นั่นแหละค่ะ ของตกแต่งก็อย่างที่เห็นนะนะ เราก็พยายามเล็ง พยายามเล็งให้มัน อยู่ตรงกลางนะ จะได้ สวยงามตามท้องเรื่องนะ แล้วก็มีพรมสีเขียวนะคะ ปูทอดยาวมาถึงเตียงนอน เตียงสี่ฤดูที่เราใฝ่ฝันนั่นเอง ในที่สุดเราก็เก็บจิ๊กซอว์ซื้อมาได้นะคะ กัดฟันเลยทีเดียว เพราะว่าตัวละครก็อยากซื้อของของตกแต่งบ้านก็อยากได้ ก็เตียงสี่ฤดูนะคะ ราคา สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด จิ๊กซอว์เนี่ย สามารถเปลี่ยน เปลี่ยนสไตล์เตียงได้นะ มีสีเขียว สีเขียวลายดอกไม้นะ มีสีเหลืองหรูหรา มีเอ่อเตียงสีตุ่นๆ ผ้าห่มลายสก๊อตสีแดงนะ อันนี้คือเป็นเตียงที่ยังไม่ได้จัดเท่าไหร่ แล้วก็เตียงสุดหรูนะ สีขาว โอเค แต่ห้องเราเป็นธีมสีเขียว เราก็เลยเอ่อตั้งเตียงไว้เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะ ที่แขวนเสื้อ ตรง เอากดผิด <laughs> ตรงกระจกก็จะมีของตกแต่งนะ อยู่ข้างบน อ่ะ กลับไปที่ห้องเรา ทีนี้เรื่องห้องเนี่ย เราก็ ตกแต่งใหม่ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็เรื่อง skin เนาะ เราได้ เติมเงินเข้าไปนะ จนได้ครอบครอง skin ระดับ S อีกหนึ่ง skin ก็คือ skin เครื่องรางวายร้ายนะคะ skin ของนักสืบนั่นเอง ก็ ก็ถือว่าโอเคนะ <laughs> คือ ก็โอเคอ่ะ อืม ก็ระดับ S นะ ก็ถือว่าเราก็เปย์ไปพอสมควรนะคะทุกคน <laughs> แต่ว่าสิ่งที่เราได้จากการเปย์เนี่ย จริงๆจะถือว่าได้จากการเปย์มันก็ไม่ใช่นะนะ จะว่าเป็นดวงเราหรือเปล่า เพราะว่าเดือนกันยายนเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของเรา ใช่ค่ะ เราก็เลยสุ่มลูกแก้วสีแดงนะ ในวันที่สามกันยาเลย วันแรกเลยที่มันเปิดให้สุ่มนะนะ ลูกแก้วสีแดง ลูกแก้วลูกที่สามของซีซั่นสิบสองนี้นะ และ เราเก็บลูกแก้วสีแดงแบบฟรีๆเนี่ย จากเส้นทางตะกะเนี่ย เราเก็บได้ยี่สิบแปดลูก อืม แล้วเราก็เปิดยี่สิบแปดลูกนั่นแหละ เอ่อ เราเปิดลูกแรกเนี่ยไม่ได้อะไร แต่พอเราลูกแรก ลูกแรกคือแบบเปิดแค่ลูกเดียวนะ ไม่ได้อะไร พอรอบสองเนี่ย เราเปิดสิบลูก แล้วมันก็ปรึ้งขึ้นมา นั่นก็คือ แถมแถม skin ของนักกีฏวิทยาแม่มดมนต์ดำ มีความเขียนยันนะ เออ เป็น อ่า เป็นธีมแม่มดแห่งออสนะ ใน ลูกแก้วลูกที่สามนะ ลูกแก้วสีแดง skin ก็จะมีเป็นโทนสีดำนะคะ ตัวเมลี่เนี่ยเขาก็ปิดหน้าปิดตามาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ใน skin นี้ก็ ค่อนข้างคล้ายแบบหุ่นไล่กาอะไรประมาณนั้นนะ แต่ก็เป็น skin ที่สวยนะคะคุณสวยมาก ฉันชอบ ฉัน ฉันแบบ ฉันถึงกับเปเปจิ๊กซอว์เพื่อซื้อตัวละครเลย <laughs> ตอนนี้คือซื้อเมลลี่นักิตะวิทยามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ และยังไม่หมดเท่านี้จ้า ฉันบอกเลยว่าโชคสองชั้นนะคะ อยากได้อยากได้อะไรก็ได้นะ ลูกแก้วเจ็ดลูกสุดท้ายที่เราเปิดรวดเดียวเนี่ย จาก ยี่สิบแปด ลูกนะ เราก็ได้ skin ของแอนหรือว่าสาวกมานะคะ skin ราชินีออสมา ซึ่งเป็น skin ที่เราเล็งไว้นะคะว่าฉันอยากได้อยากโดนมากเลย skin นี้คือสวยมาก เอาตรงไหมเราว่า skin นี้สวยกว่า skin ทองอีกนะ <laughs> ที่สวยคือพูดถึงแบบว่า detail เนาะแล้วก็ คือมันอยู่ที่ taste ของแต่ละคนด้วยอ่ะ อย่าง skin ทองของแม่แอนน่ะ ฉันว่ามันนางหน้านางมันแหลมไปอ่ะ อืม หน้าหน้าพอหน้าแหลมหน้าเรียวเกินมันทำให้ดูแก่อ่ะ อืม หน้าหน้าตาไม่ค่อยสวยนะ แต่น้องแมวน่ารักมาก ไม่ว่าจะ skin ไหนน้องแมวก็น่ารัก อืมนั่นแหละค่ะ ส่วน skin ราชินีออสมานี่ แมวก็น่ารัก หน้าแอนก็สุดยอดไปเลย ปั้นโมเดลใหม่ได้ดีดีงามมากเลยค่ะ NetEase จี เอ็ม ทำดี <laughs> โอเค เราก็ได้มาสอง skin นะคะสำหรับลูกแก้วสีแดงนะ แล้วก็อ่าเราก็ยังได้ อย่าใช้คำว่าได้ เออ ก็ได้แล้วแหละ แต่อันนี้คือเป็นการเติมเสียตังค์นะ แต่ก็เสียก็ค่อนข้างเยอะ <laughs> ลูกแก้วลูกที่หกสิบกว่าๆนะคะ โรนัลแห่งนีส เป็นลูก อ่า เป็น skin จากลูกแก้วลูกแรกเลย ลูกแก้ว อ่า ลูกแก้วเดียวกับโครโตนะคะ ที่เป็นลูกแก้วเขาเรียกอะไรนะ โรงละครกุหลาบสีทองนะ เป็น skin ที่เราอยากได้มาก ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว เพราะว่านางสกรูดเนี่ยออกมาก่อนใครเขาเลย ตาคุณลุงขี้เมาเนี่ยออกมาก่อนใครเขาเลย ไม่ได้อยากได้เลยนะ แต่ก็ฟ้าไม่ทอดทิ้งเรานะคะ ในที่สุดเราก็ได้โรนัลแห่งนีสมาบอกเลยว่าจีงามที่สุด โอเค โรนัลแห่งนีสแล้วก็ อือมี อ่าทำไมวันนี้เพื่อนชวนเราบ่อยแปลกๆ <laughs> หรือหรือปกติเราปิดไว้หรือเปล่านะจำไม่ค่อยได้ อืม แล้วก็มี skin อะไรอีก อ่า skin นักบวชหญิง แถมแดม skin ซัมมาลานะคะ ในที่สุดเราก็เปมาจนได้นะ เกลือม่วง สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด เกลือม่วงเราก็เปมานะ แถมพอเปพอเป skin ปุ๊บ เราก็ได้เครื่องประดับเลย จากการเปิดลูกแก้วที่ได้จากการเล่นแมตช์จัดอันดับนะคะ ในที่สุด ลูกแก้วลูกที่ สามสิบ กว่าๆเราก็ได้คริสตัลไนท์แมร์เป็นเครื่องประดับระดับ S สีทองนะคะ ของนักบวชหญิงมา บอกเลยว่าดีงามที่สุดเท่าที่จะดีงามได้ ตอนนี้คือชีวิตอันยืนยาวเนี่ย ไม้คทาสีเขียวของฉันนี่ถูกเมินไปแล้วนะ เพราะว่าเรา <laughs> ใช้คิตตันไนท์แมร์รัวๆ ก็ถือว่าเป็น เป็น เป็นเดือนที่ดีสำหรับเรานะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเดือนเกิดเราด้วยแหละ อืม ชีวิตเราก็เลยจะดีนิดนึง แล้วก็ แล้วก็มี อ่า skin ที่แลกมานะคะ จากร้านค้าสเปกตรัม อ่า skin ชุดคริสต์มาสของคุณหมอเอมิลี่นะคะ บอกเลยว่าเป็น skin ระดับ B สีฟ้าที่สวยมาก คือเรารู้สึกว่า skin นี้สวยมาก คือเข้าใจว่าเป็น skin ม่วงนะเนี่ย เมื่อก่อนนะนะที่เราเราเห็นคนอื่นใส่อะเรานึกว่าเป็น skin ม่วงนะเนี่ย แค่ skin ระดับ B เองเหรอเนี่ย คือก็ดีแล้วแหละที่ซื้อได้ในหนึ่งร้อยสเปกตรัมนะ แต่ว่าคือมันสวยมากอะทุกคน เรารู้สึกว่า skin นี้มันดี รายละเอียดมันก็สวย detail มันแบบ ค่อนข้างเยอะนะ เป็น skin ที่โอเคเลย แล้วก็ มันมาแพ็คคู่กันนะ จะไม่ซื้อก็ยังไงอยู่นะ หนึ่งร้อยสเปกตรัมเช่นกันสำหรับ skin ภูตคริสต์มาสนะคะ ของ นายหัวขโมยนะ ซึ่งเราก็ ไม่ได้เล่นหรอก หัวขโมยเนี่ย แทบจะไม่เคยเล่นเลย <laughs> เล่นแล้วก็ตุย แต่ว่าก็ ซื้อมาไว้นะ เพราะว่ามัน มันอาจจะมีวันที่เราส่องไฟฉายโดนหน้าฮัน วันนั้นไม่รู้ว่าจะมาถึงหรือไม่ แต่ก็ซื้อไว้ก่อน <laughs> แค่หนึ่งร้อยสเปกตรัมนะ แต่อย่าว่าบาปนะทุกคน บอกเลยว่าหนึ่งร้อยสเปกตรัมนี่ทำเราอ่วมเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนแรกอะ่ะ เราเก็บสเปกตรัมได้สี่ สี่ร้อยกว่า คือเราเก็บเพื่อที่จะหวังเอาไปแลกนักบินกองทัพนิทฮอคนะคะ skin ระดับ S แต่ว่านั่นแหละ เอ่อ ไอเทมใหม่ๆก็ทยอยกันเข้ามานะ ไหนจะนี่ไง skin สอง skin นี้ก็ skin ละร้อยก็ไปละสองร้อย และยังมีท่าเต้นนะ ท่าเต้นท่า ของนักบวชหญิงนะคะ เข้ามาท่าร่ายรำอีกหนึ่งร้อยสเปกตรัม ฉันบอกเลยสี่ร้อยเนี่ย ใช้สามร้อยไม่ถึงไม่ถึงเสี้ยววินาที <laughs> เหลืออยู่แค่ร้อยเดียวนะ ว่าแล้วเราก็มา มาชม เอ่อ เขาเรียกอะไร มาชมท่าเต้นนะ ของนักบวชหญิงกันว่าท่าเต้นของนางจะเป็นอย่างไร โอ้ เป็นท่าเต้นที่อ่อนช้อย อืม กระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบ อืม รู้สึกท่าเต้นจะยาวนะ แล้วก็ไม่สามารถวิ่งไปเต้นไปได้ต้องยืนนิ่งนะคะ บอกเลยว่าอ่อยฮัน แต่ว่าชีวิตก็เสี่ยงอยู่นะ แล้วก็ยังมี skin ของ skin ของชายผู้มีโชคค่ะ อันนี้คือ เราใช้เหรียญแดงนะคะ ซื้อเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเราจะได้ ส่วนลดการซื้อ skin น่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วมันจะหมดเวลาในวันที่ สิบห้า ของเดือนที่แล้ว เราก็เลยเสียดายนะ ตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยมองหาอยู่ว่าจะซื้อ skin ไหนนะ ก็เลยจบลงที่ ชายผู้มีโชคนะคะ โชคหล่นทับ เราก็เลยซื้อชุดสาวรับใช้มาในราคา ห้าร้อย กว่าเหรียญแดงนะ บอกเลยว่าอ่วมอยู่เหมือนกัน <laughs> ฉันเปย์ไปเยอะมากช่วงนี้ แล้วก็มีอะไรอีกนะ มีอะไรอีกไหม อืม อ๋อ มีเครื่องประดับนี่นะใช่ไหม เพราะว่านักบวชหญิงเนี่ยมีเครื่องประดับนะ เครื่องประดับคริสตัลไนท์แมร์ แล้วเราก็ได้เปย์เครื่องประดับของนักปรุงน้ำหอมนะคะ เครื่องประดับดอกไอริสนะ สามพันเก้าร้อย แปดสิบแปด เพชรม่วง บอกเลยว่าเปย์ไปเยอะมากเลยช่วงเนี้ย ทั้งเพชร ทั้งจิ๊กซอว์ ทั้ง เหรียญแดง <laughs> บอกเลยว่าหมดตูดนะ แต่ว่า ตอนนี้เราก็เก็บเก็บไปเก็บเก็บมาเพชรเพชรม่วงเราก็เริ่มมาละ ตอนนี้ สองพัน กว่านะทุกคน อันดับต่อไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะซื้ออะไร อาจจะ อาจจะเก็บไว้ซื้อ skin ที่มาตามเทศกาลหรือเปล่า เพราะว่าเห็นน้องที่รู้จักนะ น้องที่สนิทกัน น้องเอลซ่าเขาแว่วๆมาแบบกระซิบข้างหูว่า เอ้ย ช่วงตุลาพฤศจิกานี่แหละ เดี๋ยว skin ม่วงของคุณหมอเนี่ยจะมา skin ม่วงที่เคยขายแล้วอ่ะเนี่ยเขาจะเอากลับมาขายใหม่อะไรอย่างนี้ เราก็แบบแต่เรามี skin ทองแล้วนะอะไรเงี้ย แต่ก็ดูก่อนนะ ถ้าสวยมันก็ต้องมีป่ะ ถ้ามันสวยของมันก็ต้องมีนะคะทุกคน <laughs> ก็ เท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้คือคลิปเล่นเราเป็นคลิปหน้าเนาะ เพราะว่าคลิปนี้คุยทั้งคลิปเลยนะ ถือว่าเรามาทักทายกันหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานาน จะได้ รับรู้ความเป็นไปนะ เพราะว่าถ้าให้เราไปทำคลิปย้อนหลังแบบว่าเอ่อรีวิวแต่ละ skin แต่ละ skin อย่างเงี้ยมันมันจะเยอะไป <laughs> ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปพูดคุยให้หายคิดถึงแล้วกันนะคะ ทุกคนอาจจะไม่มีสาระอะไรคือเหมือนแค่มาขิงอะแต่ว่าเราไม่ได้ขิงนะ คือเรา มาอัปเดตนะว่าตอนนี้ชีวิตเรามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ มันก็มีขึ้นขึ้นลงลง กว่าจะได้ skin มาหลาย skin กว่าจะได้เครื่องประดับเนี่ย เราก็เก็บเลือบตาแทบกระเด็นเหมือนกันนะ ไอ้เกลือม่วงเนี่ยที่ได้เยอะๆไม่ใช่อะไร เพราะว่าสุ่มลูกแก้วแล้วได้เกลือยังไงล่ะ <laughs> เกลือมาทีละสองร้อยสองร้อยอย่างเงี้ย เออเราก็เลยได้เกลือเยอะเลยได้มาซื้อ skin ใหม่ ซื้อเครื่องประดับใหม่นะคะ ทุกคน ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อาจจะเป็นคลิปเล่นอ่าแมตช์จัดอันดับห้าผู้คนนะ คือหลังจากจบคลิปนี้เราว่าจะไปเล่นอยู่ <laughs> แต่ถ้าเล่นต่อคลิปนี้เลยมันจะนานเกินไปเนาะ เอาเป็นว่าไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ